ฝากให้ เขาอย่าลืมว่า ดนตรีไทยเนี่ยหรือนาฏศิลป์ไทยเนี่ยครับ ทุกอย่างภาพวาด อะไรก็ตามที่เป็นไทยเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ครับมันเป็นตัวตนของเรา ของเชื้อชาติเรานะครับ จริงๆเนี่ยเรามีหน้าที่เนี่ยต้องรักษาอนุรักษ์ไว้เนี่ย ไม่ใช่แค่ ไทยอย่างเดียว ภูมิภาค เอเชียอาคเนย์ นะครับ จีนก็มีแขกก็มีพม่าก็มีมอญก็มี สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรารัก ว่านั่นก็คือ ของของเขา นะ ตรงนี้ก็คือของของเขาอันนี้คือของของเราแล้ว มันรวมเป็นภูมิภาคอ่ะมันเป็นสิ่งสวยงามนะครับ ว่า ของเรา มีดนตรีไทยนะ ของมอญมีดนตรีปี่พาทย์มอญมีฆ้องเป็นวงขึ้นมา อย่างเงี้ย นะพม่าก็มอญก็เหมือนกันเพราะว่า พม่าก็เอามาจากมอญนะครับ ดนตรี ทางด้านอินโดนีเซียก็มีฆ้องน่องแนงน่องแนงน่องแนงอย่างนี้เป็นต้นท่ารำก็ต่างกันไป ตามแต่กฎเกณฑ์ของทางด้านศิลปะ แล้วก็ความเชื่อถือของแต่ละชาตินะครับ มันก็เพราะเราฟังเพลงจีนมันก็ต้องเพราะแบบจีน นะครับอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้มันต้องมีอยู่ในแต่ละชาติ เราจะต้องบอกเขาได้ว่า อันเนี้ย คือชาติเรานะ อันเนี้ยเนี่ยนี่ก็ชาติเรานะ อย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้คงไม่รู้เลยบางทีว่านี่ของชาติเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เห็นคุณค่าครับ ว่าเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้ เราต้องเก็บรักษาแล้วก็รักจริงๆนะครับ ในขณะเดียวกันคุณก็แสดงความสามารถที่จะ สามารถที่จะเล่นเหมือนแนวทางของตะวันตกก็ได้ เต้นแรปก็ได้อย่าง เราสามารถทำได้เต้นรำได้แดนซ์ได้อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้ว เขาจะชื่นชอบว่าเราทำอย่างเขาก็ได้และเราก็มีอย่างของเราที่เราทำได้ด้วย